เบิ่งหมาสองตัวนี่มันเฮ็ดหยังครับ อุ้ย เบิ่งหมาสองตัวนี่มันเฮ็ดหยังครับ อุ้ย กะปอมก่าครับ กะปอมกุงตัวบักใหญ่ครับนั่น โอ้ย ดำ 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 อีหยังนั่น เบิ่ง เบิ่งครับ เบิ่ง ดำ ดำ เฮ้ย กะปอมครับพี่น้อง เอา เดี๋ยว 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 โอ้ย เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองเลยครับ กิ้งก่าประเภทนี้ครับผม กะปอมประเภทนี้ เดี๋ยวผมสิเอากับน้อง สิเอาไปปล่อยครับ เบิ่ง เบิ่ง สวัสดีครับพี่น้องครับ อีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับ มื้อนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่งกะปอมครับ เป็นกะปอมอีกชนิดหนึ่งครับ ที่เขาอยู่ในสถานะอันอนุรักษ์เด้อครับ ตอนนี้เป็นกะปอมหัวสีฟ้าครับ บ้านเฮาฮ้องว่ากะปอมก่าครับ แต่บ้านผมกาฬสินธุ์ฮ้องว่ากะปอมกุงครับ นี่ครับ เขาสิมีหัวสีฟ้าครับ แต่ว่าเขาก็สิเปลี่ยนสีไปเรื่อยคือกันครับผม นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวแม่ครับ กะปอมก่า หรือว่ากะปอมกุง หรือว่ากิ้งก่าหัวสีฟ้านี่ครับ ก็จะเป็นสัตว์คุ้มครองครับ ตาม พรบ.สงวนและคุ้มครองพันธุ์สัตว์ พ.ศ. 2562 ครับ แต่ก่อนจะเป็น พ.ศ. 2535 ครับ เพิ่นเปลี่ยนแปลงบทลงโทษ เพิ่มจำนวนสัตว์เข้าไปครับ ก็เลยยกเลิก แล้วก็ประกาศใช้ในปี พ.ศ. 2562 ครับ นี่แหละครับ กะตอนนี้นี่เริ่มหายไปแล้วครับ เริ่มหายไปแล้ว ลดน้อยถอยลงไปแล้วครับ สถานะตอนนี้ก็คือการอนุรักษ์ครับ สถานะเพิ่น เพราะว่ามันถูกคุกคามหลายครับ ตอนนี้กะผม ตัวนี้เป็นตัวที่สองครับ ที่ผมเห็นในรอบ 10 ปีครับนี่นะครับ อันนี้สิเป็นตัวแม่เด้อครับ เพิ่นเป็นตัวแม่ครับนี่ นี่ครับ เพิ่นเป็นตัวแม่ ตัวผู้สิตัวใหญ่กว่านี้ครับ เขาก็สิเปลี่ยนสีไปเรื่อยครับ ก็จะเห็นว่า เขาก็จะสีฟ้าๆครับ เดี๋ยวผมสิให้เบิ่งชัดๆครับผม เบิ่งน้องชัดๆครับ นี่ครับ น้องสิเป็นจังซี่ครับผม กะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองครับ ตาม พรบ.สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 นี่ครับ สวยงามเลยครับ ตอนนี้ลดน้อยถอยลงไปอีหลีครับ หายากแล้วครับผม ก็ย้อนว่าคนอีสานบ้านเฮานิยมกินกะปอมครับ เอามาเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกินนี่ครับ นี่ครับ ตอนผมยังน้อยนี่หลายหลายครับผม กะปอมกุงนี่ครับ มันสิมักอยู่ในต้นไม้ใหญ่ครับผม ตอนหน้าแล้งนี่ครับ อันเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วก็ไปหายิงกะปอมนี่ครับ มันอยู่ต้นกุงต้นซาดนี่หลายครับ อันนี้ก็เป็นตัวแม่ครับนี่ ผมจับน้องได้ก็เพราะว่า <laughs> หมาบักดำครับ มันไปกัด มันสิกัดน้องครับ เพิ่นลงมาไข่เด้อครับนี่ หมาก็เลยไปกวนเพิ่นครับ เขาสิมาไข่ในดินครับ ตะกุย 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 ขุดฮูอยู่ครับ ขุดหลุม แล้วก็ไข่ แล้วก็เอาดินกลบครับ นี่ก็คือกันครับ หน้าฝนจั่งซี้เขาสิลงมาไข่นี่ครับ นี่ก็คือตัวแม่ครับผม อันครับ สวยบ่พี่น้อง <laughs> สวยเด้อครับ หาเบิ่งยากแล้วครับนี่ กะปอมก่าแบบนี้ครับ
กิ้งก่าหัวสีฟ้าอยู่ในอาณาจักรสัตว์ อยู่ในไฟลัมคอร์ดาตา หรือว่าสัตว์มีกระดูกสันหลัง อยู่ในชั้นเรปทิเลีย หรือสัตว์เลื้อยคลาน อยู่ในวงศ์อากามิดาย หรือวงศ์กิ้งก่านั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นวงศ์เดียวกันกับกะปอมคอแดง หรือว่ากะปอมหัวแดงนั่นเองครับ อ้างอิงจากวิกิพีเดีย สถานะตอนนี้ก็คือการอนุรักษ์ครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ปัจจุบัน กิ้งก่าหัวสีฟ้านี่ถูกคุกคามหลายครับ จนใกล้สูญพันธุ์ กิ้งก่าหัวสีฟ้า หรือว่ากะปอมก่านี่ครับ ก็เป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตาม พรบ.สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562
เพิ่นฮ้องว่ากิ้งก่าหัวสีฟ้าครับผม นี่ครับ ตอนนี้น้องก็บ่หัวสีฟ้าแล้วครับ เปลี่ยนสีไปแล้ว เปลี่ยนสี <laughs> ไปตามมือผมที่เกาะอยู่ครับ ก็สวยงามครับผม ผมสิเอาน้องไปปล่อยครับ นี่ก็เป็นโตที่สองในรอบ 10 ปีอย่างที่ผมว่านั่นล่ะ ที่เพิ่งเจอน้อง ก็เป็นโตแม่ครับ เป็นโตแม่ ก็สิให้น้องแพร่พันธุ์ครับ นี่น้องไข่อยู่ครับนี่ เดี๋ยวผมสิปล่อยน้องขึ้นต้นดู่หลังอันนี้ผมเนี่ยครับ แล้วเพิ่นก็สิให้เอามาไข่ ผมจับมาได้พุ่นครับ ไอ้ดำมันสิกัดน้อง จะเอาไปปล่อยพุ่น เดี๋ยวมันก็สิถืกอันลงมาไข่ก็สิถืกหมากัดอีกครับ ให้น้องก็ตะกุยตะกุยคันไถนาจั่งซี้ครับ แล้วก็วางไข่ครับผม นี่ครับ นี่แหละครับ <laughs> กะปอมก่า หรือบ้านผมฮ้องว่ากะปอมกุงครับ ภาษาสัตวศาสตร์เพิ่นฮ้อง อันกิ้งก่าหัวสีฟ้าครับ เพิ่นเปลี่ยนสีแล้ว สัตว์ป่าคุ้มครองตาม พ.ร.บ.สงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2562 ครับ <laughs> ผมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้น้องเปลี่ยนสี <laughs> จากสีฟ้าๆ ไปเป็น <laughs> สีน้ำตาล <laughs> สีน้ำตาลแล้วครับนี่ เพิ่นอยู่ในมือผมครับ มือผมเป็นสีน้ำตาลครับ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาลครับ ถ้าถืกคุกคามมันก็สิอ้าปากฟ้าฟ้าฟ้าใส่ เพิ่นก็สิเปลี่ยนสีเป็นสีฟ้าครับ ยามมันสิถืกทำลายครับ นี่ครับ สวยงามบ่ครับพี่น้องวะ นี่ สุดยอดครับ <laughs> เอา เดี๋ยวเอาน้องไปปล่อยครับ เอาน้องไปปล่อยข้างหลังผมครับ ผมจะปล่อยน้องไปนี่ครับ เดี๋ยวน้องสิลงมาไข่เองครับ ไข่เต็มท้องอยู่ ไป ไป อ้าว ไปแล้วครับ พุ้นครับ ขึ้นไปพุ้นแล้ว <laughs> ไป อยู่ดีมีแฮง ลงมาไข่แพร่พันธุ์หลายๆ เด้อ ไปแล้วครับ